สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Destiny Talk นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วงไฮไลท์คำทำนายประจำเดือนสิงหาคม 2568 ค่ะ ซึ่งเราได้รวบรวมคำทำนายที่น่าสนใจของหลาย ๆ ราศีมาฝากกันค่ะ มาเริ่มกันที่ชาวราศีเมษค่ะสำหรับพื้นดวงโดยทั่วไปแล้ว ชาวราศีเมษเป็นผู้ที่มีพลังงานล้นเหลือ มีความกระตือรือร้น กล้าหาญและชอบการบุกเบิกสิ่งใหม่ ๆ มีความเป็นผู้นำสูงค่ะ ในเรื่องของการงานในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ มีความคึกคักอย่างมากนะคะ เพราะอิทธิพลดาวพฤหัสบดีทำให้มีโอกาสได้ร่วมงานกับคนใหม่ๆ มีการเดินทางติดต่อประสานงานมากขึ้น การเจรจาและการสื่อสารประสบความสำเร็จสูงเลยค่ะ ส่วนเรื่องการเงินในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ก็มีความเคลื่อนไหวที่ดีค่ะ อิทธิพลดาวอังคารส่งผลให้เงินทองไหลมาจากการลงมือทำ การทำงานหนักและความขยันเป็นหลักค่ะ ปิดท้ายที่เรื่องความรักค่ะ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ความรักค่อนข้างสดใส มีเสน่ห์แรงมากๆนะคะ เพราะอิทธิพลดาวศุกร์ทำให้ได้พบเจอคนใหม่ๆ หรือมีความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปในทางที่ดีค่ะ มาต่อกันที่ชาวราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล รักอิสระ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และไม่ยึดติดกับกรอบประเพณีค่ะ ในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ดวงการเงินจะโดดเด่นด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากอิทธิพลดาวเสาร์ทำให้ต้องใช้ความรอบคอบสูงสุด ในการบริหารจัดการและตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนหรือที่อยู่อาศัยนะคะ มาดูชาวราศีเมถุนกันบ้างค่ะ ชาวราศีเมถุนเป็นผู้ที่มีสติปัญญาหลักแหลม ช่างพูด ช่างเจรจา มีความสามารถรอบด้าน และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ในเรื่องของโชคลาภและเหตุการณ์เกินคาดหมายในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาทองเลยนะคะ เพราะอิทธิพลดาวพฤหัสบดี ส่งผลให้มีเกณฑ์ได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่ดีในชีวิต มีข่าวดีหรือเหตุการณ์เกินคาดหมายในเรื่องที่ตั้งใจไว้ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน หรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่ลงมือทำค่ะ มาถึงชาวราศีมังกรค่ะ ชาวราศีมังกรเป็นผู้ที่มีความอดทนสูง มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ชอบวางแผน และมีความรับผิดชอบเป็นอย่างดีเลยค่ะ ในเรื่องของการงานในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ จะค่อนข้างโดดเด่น แต่ต้องแลกมาด้วยความรับผิดชอบที่มากขึ้นจากอิทธิพลดาวเสาร์และอิทธิพลดาวราหูค่ะ ส่งผลให้มีเกณฑ์ต้องทำงานหนักมากขึ้น มีภาระหน้าที่เพิ่มขึ้น ควรเน้นการจัดการและทำงานอย่างมีวินัยนะคะ ส่วนเรื่องความรักและความสัมพันธ์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ จะมีสีสันในช่วงต้น แต่ก็อาจนำมาซึ่งความท้าทายได้เช่นกันค่ะ อิทธิพลดาวศุกร์ทำให้คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่น่าสนใจ แต่ก็ยังไม่ควรรีบตัดสินใจนะคะ ปิดท้ายกันที่ชาวราศีธนูค่ะ ชาวราศีธนูเป็นผู้ที่รักอิสระ มีความมุ่งมั่นสูง มีโลกทัศน์กว้างไกล และชอบแสวงหาความรู้หรือประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ ในเรื่องของโชคลาภและเหตุการณ์เกินคาดหมายในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีธนูจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้อย่างน่าทึ่งเลยค่ะ เพราะอิทธิพลดาวเสาร์ทำให้ความท้าทายที่มีมาก่อนหน้านี้ เริ่มคลี่คลายลง และด้วยความมุ่งมั่นและอดทน จะทำให้คุณสามารถจัดการปัญหาต่างๆ ได้อย่างเด็ดขาดและสำเร็จลุล่วงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ